ธรรมบทภาค 8 ภิกขุวรรควรรณนาเรื่อง พระสันตกายเถระข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระสันตกายเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า สันตกายโย เป็นต้น พระเถระเคยเกิดเป็นราชสีห์ ดังได้สดับมา ชื่อว่าการคะนองมือและเท้าของพระเถระนั้นมิได้มีแล้ว ท่านได้เป็นผู้เว้นจากการบิดกาย เป็นผู้มีอัตภาพสงบ ได้ยินว่าพระเถระนั้นมาจากกำเนิดแห่งราชสีห์ ในว่าราชสีห์ทั้งหลายถือเอาอาหารในวันหนึ่งแล้ว เข้าไปสู่ถ้ำเงิน ถ้ำทอง ถ้ำแก้วมณี และถ้ำแก้วประพาน ถ้ำใดถ้ำหนึ่ง นอนที่จุนแห่งมโนศิลาและหรดาล ตลอด7 วัน ในวันที่7ลุกขึ้นแล้ว ตรวจดูที่แห่งตนนอนแล้ว ถ้าเห็นว่าจุนแห่งมโนศิลาและหรดาลกระจัดกระจายแล้ว เพราะความที่หาง หู หรือเท้าอันตัวกระดิกแล้ว จึงคิดว่าการทำเช่นนี้ไม่สมควรแก่ชาติหรือโคตรของเจ้า แล้วก็นอนอดอาหารไปอีกตลอด7 วัน แต่เมื่อไม่มีความที่จุนทั้งหลายกระจัดกระจายไป จึงคิดว่าการทำเช่นนี้สมควรแก่ชาติและโคตรของเจ้า ดังนี้แล้วก็ออกจากที่อาศัย บิดกาย ชำเลืองดูทิศทั้งหลาย บรรลือสีหนาท3 ครั้ง แล้วก็หลีกไปหากิน ภิกษุนี้มาแล้วโดยกำเนิดแห่งราชสีห์เห็นปานนั้น ภิกษุทั้งหลายเห็นความประพฤติเรียบร้อยทางกายของท่าน จึงกราบทูลแด่พระศาสดาว่า พระเจ้าข้า ภิกษุผู้เช่นกับพระสันตกายเถระ พวกข้าพระองค์ไม่เคยเห็นแล้ว ก็การคะนองมือ คะนองเท้า หรือการบิดกายของภิกษุนี้ในที่แห่งภิกษุนี้นั่งแล้วมิได้มี ภิกษุควรเป็นผู้สงบ พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำนั้นแล้ว จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาภิกษุพึงเป็นผู้สงบทางทวารทั้งหลาย มีกายทวารเป็นต้นโดยแท้ เหมือนสันตกายเถระฉะนั้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ภิกษุผู้มีกายสงบ มีวาจาสงบ มีใจสงบ ผู้ตั้งมั่นดีแล้ว มีอามิตรในโลกอันคายเสียแล้ว เราเรียกว่าผู้สงบระงับ แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสันตกายโยเป็นต้นความว่าชื่อว่าผู้มีกายสงบแล้ว เพราะความไม่มีกายทุจริตทั้งหลาย มีปาณาติบาตเป็นต้น ชื่อว่าผู้มีวาจาสงบเพราะความไม่มีวจีทุจริตทั้งหลายมีมุสาวาทเป็นต้น ชื่อว่าผู้มีใจสงบแล้วเพราะความไม่มีมโนทุจริตทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้น ชื่อว่าผู้ตั้งมั่นดีแล้วเพราะความที่ทวารทั้งสามมีกายเป็นต้นตั้งมั่นแล้วด้วยดี ชื่อว่ามีอามิตรในโลกอันคายแล้วเพราะความที่อามิตรในโลกเป็นของอันตนสำรอกเสียแล้วด้วยมรรคสี่ พระศาสดาตรัสเรียกว่าชื่อว่าผู้สงบ เพราะความที่กิเลสทั้งหลายมีราคะเป็นต้นในภายในสงบระงับแล้ว ในการจบเทศนาพระเถระตั้งอยู่ในพระอรหันต์แล้วเทศนาได้เป็นประโยชน์แม้แก่ชนผู้ประชุมกันแล้วดังนี้แล เรื่องพระสันตกายะเถระจบ